สวัสดี
สวัสดีครับอ้าว
<laughs> หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสวัสดีอ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ารายการตั้งโต๊ะเย่
ตั้งโต๊ะ
เราเล่นอะไรกัน
วันนี้เราจะมามาทำรีวิว
อ๋อไม่ได้เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นดิเรามากินไงจริงจัง
อ๋อโอเคจริงเลยใช่ไหมเอ้ยจับ ต้องจับให้ดูดีๆนะอ่ะ
อันนี้
นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่รัก
เรียกว่า
เรียกว่าอ่าดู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 นี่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 ข้างหลังอยู่เลยอ่ะครับ
ยากิโซบะ อ่านไปก่อนนะทุกคน
เรียกว่าอะไร
ซอสยากิโซบะโชโอโมริเปยัง
ไปยังอ่ะเราจะมารีวิวก่อนแรกเราก็จะต้องแกะให้ดูก่อนว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
แกะเลย
แกะเลยเหรอแกะเลยนะ
ขอโทษนะไม่ทันมุกเท่าไหร่เลย
เออ แกะนะ แกะมันเละๆแกะแล้วนะ
น่าจะมี
นี่พอเราแกะมาแล้วมันมันจะเป็นแบบ
เฮ้ย พลาสติกหุ้มน้อยๆเอาไป
พลาสติกหุ้มไว้หน่อยเอาเอาเอาให้คนดูเอาให้เขาดู
ทิ้งขยะ
ขยะเฮ้ย
ให้เขาดูทำไมเรามันเป็นขยะ
แต่เป็นขยะก็ให้ดูก่อนไงว่าเออพอเราแกะมาแล้วเป็นอย่างนี้ นี่แล้วพอออกเสร็จแล้วใช่ไหม
มันก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันเหมือนโฟมเลยทุกคนตรงเนี้ยมันคือโฟม
โฟมหรือพลาสติกก็โฟมอะไรไม่ได้เหมือน
มันคือโฟมมันคือโฟมโอเคมันคือโฟม
อืม อืมโอเคโฟมแล้วนี่แล้วตรงข้างหน้าก็จะเป็นอันนี้
อะไรอะ
นี่นี่ออกให้ดูเลยรอบๆเป็นอะไรบ้าง นี่เป็นไงล่ะ แล้วเราก็จะแกะต่อ
มันจะมีบอก A แล้ว
อืม
เราแกะแค่
อ๋อ
A ก่อน
อ๋อนี่
เฮ้ยมันมีสแกน คิว อาร์ code วิธีการใช้ปะ
ใช่มีนะลองสแกนดูก่อน
ทุกคนสแกนดู
ไม่แต่อันเนี้ยคือเราต้อง
เทน้ำออก
เทน้ำออกอันเนี้ยคือพอแกะมาเนี่ยตรงเนี้ยจะมีจุดเทน้ำออกด้วย
อ๋อ ไม
เห็นไหม
่
อืม
ไม่สแกนมาไม่ใช่วิธีใช้ <laughs> มันคือขายของ
ไอ้ มันคืออะไร อ๋อขายของของ
ของของเขา
ของเขาเออของเขา
ปล่อยเขาไป
ปล่อยไปแล้วเสร็จแล้ว
เรามาเริ่มแกะเลย
อืม นี่อันนี้เขาจะมีบอกข้างหน้าจะมีบอกวิธีนะว่า เปิดยังไงใส่น้ำยังไง
นี่อ่านออกไหม
มี มีออกกับภาษาญี่ปุ่นอะ
<laughs>
ตัว เอ ก็คือมันต้องเปิดก่อนใช่ไหม นี่อันนี้เขามีมีไอคอน
ใช่ ให้ใส่น้ำ
ให้ใส่น้ำ
ใช่หนูว่าให้ใส่ ไม่ต้องเอาเข้าไมโครเวฟคือทุกคนมันไม่ต้องเข้าไมโครเวฟนะมันคือแกะแล้วก็ใส่น้ำมันน่าจะมีที่ทำความร้อนไปในตัว
อืม ใช่แกะเลยปะ
เดานะแกะเลยแค่ถึงนี้
เนี่ยเขาเนี่ยไอ้ตรงนี้ตรงนี้เขาจะมี area ให้แกะถึงถึงแค่ตรงนี้
ถึงแค่ตรง B มันจะมีบอก
อืม เออ อ๋อ
มันก็คือมาม่า
ก็คือมาม่า พอแกะปุ๊บ
คือเราต้องใช้น้ำร้อนนะ
เราต้องใช้น้ำร้อนอย่างต้องไปต้ม
อ๋อมันไม่ได้มีหม้อร้อนให้ข้างล่าง
นี่ พอเราแกะมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น
หนีมีมาม่า
เส้นมาม่าเหมือนของประเทศไทยเลย
มีเครื่องปรุง
เนี่ยแล้วก็จะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างที่รัก
อันนี้คือ
คือ
คือน่าจะเป็นผักอบแห้งนะหรือไม่ก็พวกเนื้อสัตว์อบแห้ง
เหรอ และอันนี้ก็คือซอส
น่าจะเป็นซอสยากิโซบะ
ซอสยากิโซบะ
อ๋อแล้วก็มีเออพวก งาสาหร่าย
งาสาหร่าย ต้มน้ำร้อนมาแล้
ต้มน้ำมาแล้ว
วรบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อะไรนะ
รวดเร็วอะ
รวดเร็วมากเลยอะ
ไป
เสร็จแล้วเราก็จะเทกันดีกว่า
มันจะไม่หกตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ เทเลยใส่น้ำเลยเออหกแล้ว
ไม่รู้นะ
เทจน
หมดแล้ว
หมดเลย หมดหมดจริง
ตา
หมดจริง
แล้วก็
เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องปิด
ปิดฝา
อืมขอปิดเท่ๆหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ เท่มากเท่มาก
ดู ดูติงตองดี
เท่มากแล้วเราก็รอ
แล้วเราก็รออีกสามนาที
สามนาที
ติ๊กตอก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 
ระหว่างรอก็
ระหว่างรอ
ใส่อันนี้ด้วยลืม
เออลืมใส่ ใส่ก่อนใส่ก่อน ใส่ไปเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
มันน่าจะเป็นผัก ไม่ถ่ายอินเสิร์ตไหม
มันดูเหมือนเป็นผักรวมป่ะ
อินเสิร์ตไหม
เนี่ย มันดูเหมือนผักรวม
โง
มันดูเป็นผักรวม่ใช่ไหม ใช่เอาเรียบร้อย
ครบแล้ว
ครบแล้วสามนาทีสามนาทีเอาสามนาทีเนาะ
ไป
เทน้ำเทน้ำเทน้ำ
เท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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หืม
เราต้องเปิดออกเหรอ
ใช่เราต้องเปิดออกนี่เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเทน้ำใส่แบบนี้เพราะว่ามันคือโซบะยังไงล่ะ
อ๋อ
ปั๊บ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 มันจะนี่
อ๋อนี่มันก็จะมีรูให้นะทุกคนเป็นรูเป็นรู
มันจะมีนี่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  นี่เปิดเอาให้ดู
หยิบมา
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
เป็นรูแบบนี้
รูอย่างนี้
แล้วก็เทน้ำเลย นานาเทให้
เอาเทน้ำ
ลองไหมเนี่ย
หนักไหม
ไม่
อ่า
โอเค
โอเค เทน้ำหมดนี้แล้วเราจะใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้แล้วแหละ
เพราะเราไม่กิน
แล้วก็เปิดเลย
เสร็จแล้ว เราก็เปิดเลยเขาเปิดเองนะ
เปิดเลย
เปิดเลย
เปิดแล้ว
เปิดเปิดแล้ว โอ้ยเสียงน่ากินมาก
เสียงเปิดฝาน่ากินเหรอ
เออแค่เสียงเปิดฝาก็น่ากินละ
อุ้ยมันเยอะมาก
เออมันเยอะมากเลยเอาจริงนะ คนเดียว อิ่มเลยนะเนี่ย
อ๋อทุกคนไอ้ที่มันแห้งๆอ่ะมันคือผักอบแห้งแบบ feel แบบผักในยากิโซบะนี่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 
ผักอบแห้ง นี่ แล้วเสร็จแล้วนี่
ได้เป็นแบบนี้
เป็นอย่างนี้แล้วเราจะมาทำคุกกี้คุกกี้คุกกี้
มันเยอะมาก
มันเยอะมากก่อนที่เราจะใส่เฮ้ยนี่ผง
พริกไทยเปล่า
หอมเหมือนมันโรยหน้าเราต้องเอาผงเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ผง
ไม่ใช่ซอส
มัน <laughs> คือซอส
อ่ะแกะเทเลย
แกะเทเลย
อย่ากระเด็นก็พอ
ถึง เราก็จะใส่
ยำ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 
อืม
อืมน่ากินมาก อืมกลิ่นมันแบบ
กินรุนแรงนะ
เปรี้ยวๆปะ นั่นด้วย มันหวานเค็ม
อืม อารมณ์แบบญี่ปุ่นให้ความรู้สึก
ๆญี่ปุ่นญี่ปุ่น
กลิ่นเปรี้ยวๆคุณเลยคุณเลยคุณเลย
เราก็ต้องคุเลคุเลนะทุกคนคุเลคุเล คุเลคุเลคุเล คุเลคุเลคุเล
ปั๊บ อ่ะคนคน
คุเลคุเลคุเล
คนให้มันเปลี่ยนสี
อุ้ยมันก็กินเหมือนยากิโซบะนะเนี่ย
ก็ก็เป็นยากิโซบะไง
<laughs> แต่ก็ก็กิน แต่มันเยอะมากเลยอะ
เยอะมากเลยนะ
ต่อไป
เรียบร้อย ต่อไปเราก็โรยผง อันเนี้ยคือ มันมีอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะมันเหมือนมีงาขาวผสมกับสาหร่ายใช่ไหมหรือเป็นอาริเกโน่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
งา โนไม่มีออริกาโน่แน่นอน
เหรอ ต้องเป็นสาหร่ายนะญี่ปุ่นต้องเป็นสาหร่าย
<laughs>
จะกินพิซซ่าอย่างเดียวเลย
จะกินออริกาโน่อย่างเดียวเลย
เออ ส่วนอันนี้คืออะไรพริกไทยเหรอเป็นคิดว่าเป็นอะไรพริกไทยไหม
ไหน เออพริกไทยพริกไทยค่ะ
ใช่ไหมนี่
ลองลองแกะเลย
อย่างแรก
อีเฉยไหม
ไม่ต้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แกะตรงนี้เลย
ระวังปิวนะ
ไม่ปิวอ่ะ
บาง
บาง
บางลงก่อน
เปิดพัดลมไม่อยู่ นี่เราจะใส่ผง เดี๋ยวบังบังของกินด้วย
อืมเราทำการวาง
เรา อย่าคนนะอย่าเพิ่งคนนะอย่าเพิ่งคนนะ
โอเค
อย่าเพิ่งคนนะ
อุ้ยน่ากินมากเลยทุกคน
น่ากินมากเลยหิวไหม
หิวแล้ว
เออคนดูหิวแล้วเนี่ย
อุ้ย
นี่
เหมือนทาโกยากิเหมือนกันนะ
กลิ่นเลยนะ
อืม
อืม กลิ่นสาหร่ายของแท้
กลิ่นสาหร่าย
ของแท้แล้วเราก็จะโรยด้วยใช่ไหมใช่พริกไทยใช่ไหมเดี๋ยวดมก่อน
พริกไทยมั้ง อืมฉุนเข้าจมูกก็คือใช่
เออพริกไทยใช่ไหมใช่พริกไทยไหม
อืมพริกไทยพริกไทย
เออพริกไทยเราก็จะโรยพริกไทย
เลยเลยเดี๋ยว อย่ากระเด็นเข้าตาก็พอ
ได้เลย
อืม
อืม
หอมสุดๆหอมพริกไทย
หอมอะไร เย้คิดว่าหอมเขา หอมแบบ
ไม่ อืมไม่ดีกว่า
โอเค นี่ จะกินอย่างเดียวเลย <laughs> นี่นี่นี่เสร็จแล้วหน้าตาเป็นงี้ไม่แย่ง่าย
<laughs> รอกินแล้วเนี่ย ง่ายมากทุกคนแบบใช้เวลาแบบ ห้านาทีอะ
ๆห้านาทีอ่ะ
สามนาทีก็รอห้านาทีก็กินได้
เออใช่ไหม เนี่ยกินได้แล้วเราพร้อมกินกันแล้ว
คุเรคุเร
ก็เลยก็เลยนี่ เอาตะเกียบอันนี้ไปเลย
คุเรคุเร ใช่หนูจะยึดตะเกียบแล้วคุเรคุเรแล้วนะ
ก็เลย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 
พร้อม
พร้อม
พร้อมกินแล้
เดี๋ยวขอแกะก่อน
ว
คนนี้ยังไม่พร้อมเลย
เร็วๆสิ
พร้อมละ
กินแล้วนะทุกคน
กิน ไปกินกันดูสิรสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวกันนะเอาผมจุ
<laughs> ก็
<laughs> เฮ้ยอร่อยเนี่ย
<laughs> ก็
ความรสชาติมันแบบ
มันจืด
รู้สึกมีแค่รสชาติเค็ม
อืมเค็ม
ใช่ไหม รู้สึกได้แค่เค็ม
เค็ม
เค็ม
ไม่ค่อยนัว
ครับ จะน่าน่าจะได้
มันนัวเค็มๆอ่ะ
เออมันนัวเค็มอ่ะสำหรับใครที่ชอบรสชาติแบบ
เค็มๆได้เลย
ไม่จัดอ่ะ ได้อยู่ แล้วก็
ได้อยู่แปลว่า
อร่อยได้อยู่ก็แปลว่ากินได้
อืม แปลว่า
แล้วก็ผมว่านะ เวลาเราทำอะไรตรงนี้เสร็จอะมันควรจะต้องมีพวกแบบ ท็อปปิ้งอะไรเอาหามาซื้อเองจะดีกว่า
ไม่ก็เอาแบบกิมจิ
อืม
หรือไม่ก็แบบของทอด
เนี่ย
ไก่ทอดกุ้งทอดมานั่งแก้มกินนะทุกคน
เนี่ยเหมือน ใช่ถ้าอยากเอาแบบสวยๆนะคือเราเราคลุกเมื่อกี้เสร็จใช่ไหม เราก็แบบ หาซื้อพวกเบคอนกุ้งทอดที่ตัวเองบอกอะมาโบะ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 หรือเอาไข่มาใส่
ใช่ ใส่ ก็น่าจะเพิ่มรสชาติได้ดีขึ้น
ใช่อันนี้ก็เหมือนกินแบบ กินมาม่าเปล่าๆ
เล่น
เออ อร่อยอยู่
ๆ
อืม เอาจริงอิ่มได้เลยเนี่ย
อืมอิ่มได้เลย
โคตรเยอะ โคตรเยอะ
มันน่าจะมีแบบเครื่องเยอะกว่านี้เนาะ
อืมน่ามีแค่เยอะนี้
ถ้าเครื่องเยอะกว่านี้ก็คงดี
อืมอืม โดยรวมก็ถือว่า โอเค
อร่อย
เหมาะกับการกินกับครอบครัวดีเยอะ เยอะที่ไหน
ได้ที่แต่เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะ
ใช่แต่เราก็อยากจะบอกอยู่ดี
ชื่อขึ้นต้นด้วยตัว D
ดีแล้วก็พื้นหลังเหลืองๆหน่อย
ใช่ใช่
อืมน่าจะรู้อยู่นะ
ลงท้ายด้วย ไอนะจ๊ะทุกคน
อืม ต้อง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  ไปกันดีกว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย